Happy birthday. Happy birthday to you.
อ๋อ ความสวยมีมาก ถ้ายากก็มีเยอะ
ได้ปะ
Happy birthday นะคะ Happy birthday ค่ะ
มีความสุขมากนะคะ
ขอขอท่ายากอีกรอบสิ
สวยมากๆถ้ายากเยอะๆนะลูก
ขอท่ายากอีกรอบสิ
เอ๊ะ
ความสวยมีมาก ถ้ายากก็มีเยอะ ขอบคุณค่ะ พี่ปอน พี่ปอน
ยังยังเลยเลย
ถ้ายาก ถ้าอยากรู้ ค่อยว่ากันนะคะ ฮ่า โอ้โห เพิ่งเห็นเค้ก
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
ขอบคุณค่ะ
โอ้ Happy birthday, happy birthday, day to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
เฮ้ยเรามีเสาพิเศษด้วยนะ
หนึ่งสองสามกล้องนี้ค่ะหนึ่งสองสามขออีกนะคะ หนึ่งสองสาม